สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Blaze of Honour Review วันนี้เราจะมาพูดถึง Bugatti Chiron 2026 รถซูเปอร์คาร์สุดหรูที่หลายคนใฝ่ฝันถึง รถคันนี้ถือเป็นตัวแทนของนวัตกรรมทางวิศวกรรมและความหรูหราที่เหนือชั้น ทุกส่วนของชิรอนถูกออกแบบมาอย่างประณีตเพื่อให้เกิดประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยว ไปจนถึงภายในที่หรูหราและทันสมัย ช่วงแรกที่คุณมองชิรอนคุณจะเห็นเส้นสายที่คมชัดและการออกแบบที่ลื่นไหลเหมาะกับรถที่มีความเร็วสูง ด้วยตัวถังสีฟ้าให้ความรู้สึกหรูหราและโดดเด่นในทุกมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมหรือด้านหลังที่ออกแบบให้สวยงามพร้อมท่อไอเสียคู่ การออกแบบแต่ละส่วนไม่เพียงแต่เพื่อความสวยงามแต่ยังช่วยในด้านแอโรไดนามิกทำให้รถเกาะถนนและมีสมรรถนะสูง พูดถึงสมรรถนะ Bugatti Chiron 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ W16 Quad Turbo 8.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดกว่า 1,500 แรงม้าทำความเร็วสูงสุดเกิน 420 กิโลเมตรต่อชั่วโมงการเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อและระบบเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดช่วยให้การขับขี่มั่นคงแม้ในความเร็วสูง ระบบช่วงล่างปรับได้ตามสภาพถนนทำให้ชิรอนขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลแต่ยังคงความสปอร์ต การเบรกใช้คาร์บอนเซรามิกที่ให้ประสิทธิภาพสูง ทำให้มั่นใจได้ในทุกการหยุดรถ ภายในของชิรอนเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้าม การออกแบบภายในใช้วัสดุคุณภาพสูง ทั้งหนังแท้คัดพิเศษและคาร์บอนไฟเบอร์ ปุ่มควบคุมและหน้าจอสัมผัสถูกจัดวางอย่างลงตัว ให้ผู้ขับขี่เข้าถึงฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกระบบเครื่องเสียงพรีเมียมให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่เต็มอิ่มและสมจริง พื้นที่ภายในกว้างขวางแม้จะเป็นรถสปอร์ต เบาะนั่งปรับไฟฟ้าและมีระบบทำความร้อนและระบายอากาศ เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับและผู้โดยสาร ระบบปรับอากาศอัตโนมัติสามารถปรับอุณหภูมิและความชื้นได้อย่างแม่นยำ ทำให้ภายในรถเย็นสบายแม้ในวันที่อากาศร้อน ฟีเจอร์เทคโนโลยีในชิรอน 2026 ก็เป็นสิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่น ระบบ Infotainment รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทาง GPS ให้ข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์ ระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงมีทั้งระบบเตือนการชน ระบบช่วยเบรกและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ การแสดงผลบนหน้าปัดดิจิทัลชัดเจน และปรับเปลี่ยนได้ตามโหมดการขับขี่ การเลือกโหมดการขับขี่เช่น Comfort Sport หรือ Track จะปรับทั้งการตอบสนองของเครื่องยนต์ ช่วงล่างและพวงมาลัยให้เหมาะสมกับสไตล์การขับขี่ของคุณ นอกจากนี้ Bugatti Chiron 2026 ยังมีความใส่ใจด้านความปลอดภัย ด้วยโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง ระบบถุงลมนิรภัยรอบคัน และเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบตัวรถทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจได้แม้ขับในความเร็วสูง ช่วงล่างแบบ Adaptive และระบบควบคุมเสถียรภาพช่วยให้การขับขี่แม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น สำหรับราคาของ Bugatti Chiron 2026 ถือว่ามีระดับสูงมากตามมาตรฐานซูเปอร์คาร์ แต่เมื่อเทียบกับสมรรถนะและความหรูหราที่ได้รับแล้วถือว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ที่หลงใหลในรถซูเปอร์คาร์ การเป็นเจ้าของชิรอนถือเป็นความฝันที่เป็นจริงการออกแบบที่หรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะระดับโลกทำให้รถคันนี้โดดเด่นไม่เหมือนใคร ในสรุป Bugatti Chiron 2026 เป็นมากกว่ารถสปอร์ต มันคือสัญลักษณ์ของความหรูหราสมรรถนะสูงและเทคโนโลยีทันสมัยรถคันนี้มอบประสบการณ์